สนาเหมือนกับน้ำคือสาถนัดช้า้างสุดทุกขปะปะ์กบกซึ่งมีภายในกลายวา่าใจของกลัใจที่พร้อมด้วยความกระจรสุดตายอยู่ภายในตัวแต่ว่าเป็นใจที่สุกกระเบงที่ต้องชำระล้างด้วย น้ำืสะสะุศาสัญญนการสร้างงามความดีทั้งหลายนี่ก็เป็นเหมือนกับน้ำที่สะอาดการทึกหัดสติปัญญาทีแก้ไขก็คชื่อว่าน้ำที่สะอาดเพราะคําว่าศาสนธรรมก็ต้องรวมถ่งแบบนี้เข้าด้วย้วยสะอาดถ้าที่มันสะอาดก็ไม่น่ามีคน อะไรอะไรก็ตามที่ไม่สะอาดก,ก็ไม่น่าดูเกช็ดชามเป็นใช้ไม่สอย่ักๆที่ไม่สะอาดมันก็ไม่น่าใชา้จึงต้องชำระล้างให้สะอาดก,ก่อนที่จะนามาใชา้จิตใจเป็นของสดสก,กไม่สะอาดมาดั่งเดิมันเป็นพื้นฐานอันหนึ่งแห่งความไม่สะอาดที่มีมาประจิตเ,เมื่อ ถึงการเวลาที่เราทราบดีทราบั่วนดังที่เราทราบอยู่เวลาน,นี้คุณต้องพย,ยายามชาล่างสิ่งที่สด,สดสุดุลภายในกายว่าจจใจของตนความมสะอาดนี่แหละพาให้เกิดความทุกข์ความลำบากในพบดน้อยพบดใหญ่ขึ้นด้วกับความสะ ม่สะอาดนี้เป็นมูลฐานของใจาก,การชำระได้มากน้อยก็ช่ว่าตัดความทุกข์ในย่นทางเข้ามาเป็นลำาหนกคําว่าความโจจากรธแเจ็บร้ายก็คือสายทาง่่งความทุกข์ความลำบากนั่นเองครับเราจะสามารถ เก็บกวาดเอาพบทราบของเราที่เคยเกิดแจ็บเจ็บตายมาในวะะนัฏฏานี้แม้เพียงคนเดียวเท่านั้นมารวมตัวเข้ามีรวมเป็นกองไว้ให้เราเป็นคนดูแจะมีอะไรที่น่ากลัวยิ่งกว่าดูพบทรือดูทรากของตัวเองที่เกิดแจ่เจ็บตายอยู่ ที่กลับนักในกลดแล้วรวมมาอยู่ในกองเดียวกันยกในกองนั้นไม่ใช่จะมีเพื่งแต่ว่าชาติมนุษย์ที่เราเคยเกิดเป็นมนุษย์แล้วตายจะมีชาติอะไรบ้างเต็มไปหมดที่เราไม่เคยเห็นเลยก็จะได้เห็นในกองพวกชาติทั้งเราที่นํา,ามากรองมานั้นของบุคคลผู้เดียวนี้เท่านั้นน่ากลัวว่าในโลกมนุษย์เราเนี่ย แผ่นดินไทยแล้วนี่มันจะไม่มีกองก็เลยซ้ำไปแล้วมันจะไม่น่ากลัวอย่างไรเราสิ่งอื่นที่เห็นว่าเป็นพิษเป็นภัยไม่เห็นมากมายอะไรเรายังกลัวกันแม้แต่ผีเกิดมานี่ไม่เคยเห็นตัวผีก็ยังกลัวกันยิ่งเห็นตัวพิษภัยที่เป็นเรื่องของเราเองเป็นตัวของเราเองไปมากองไว้ให้เราเห็นทําไมเราจะไม่กลัวเพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัว อาวส่าผีก็เราเป็นผีให้เห็นชัดชัดไม่ทราบว่าชากผีที่ออกไปจากเราไปเป็นเช่นนั้นเป็นชากผีชนิดใดบ้างเต็มไปหมดถ้าเราเกิดมาในโลกนี้เป็นเวลานานเท่าไรก็ตามเรายังไม่เคยเห็นเลยชากชนิดนั้นๆที่เราเคยเกิดเกิดเป็นมาแล้วแต่มารวมตัวให้เห็นอยู่เฉพาะหน้าเราในกองทาันเดียวกันนั้นกองใหญ่โตขนาดไหนด้วยแล้วเป็น ชากของสัตว์ชนิดใดด้วยที่คลองเค้า,าอยู่ด้วยกันแล้วมันจะไม่น่ากลัวถ้าหลบสลายเป็นนูนเป็นนั้นไม่มีอนไดที่จะน่ากลัวยิ่งกว่าความพบความชาติของเราหรือชาตถผีของเราเราไปกลัวถึงจะผีภายนอกถ้าผีเรื่องของตัวเองที่จะแสดงตัวในพบในชาตินั้นๆแล้วรวมตัวเข้ามาเป็นอ้เรถึงประจัยนี้เราไม่เคยกลัว ทีนี้เมื่อเราเห็นเช่นนั้นแล้วไม่มีความกลัวใดในโลกนี้จะมากยิ่งกว่าความกลัวชาของเจ้าของท่านพระอริยเจ้าท่านพูดสอนท่านทรงรู้ทรงเห็นถึงขนาดนั้นแลนำมาสอนพวกเราให้เห็นไัยให้เห็นเรื่องของตัวเองว่าเป็นความทุกข์ยากลําบากอย่างไรแต่พบชา,าิหนเมื่อมาเกิดเป็นเพียงมนุษย์นี้ก็ม่สู่ทลายนัก ใหพบชาติอื่นๆหนึ่งิที่มันน่ากลัวแล้วกิน่าขยะแขย,ยงความทุกข์ความลำบากทรมานเอาถามว่าเขาเป็นไปได้อีกเราจะตกนรกบกมาอยู่ที่ตรงไหนเป็นซากเกิดชากถผืออะไรก็ตามให้มาเป็นซากอะมองเห็นได้ตาเนื้ออีกด้วยแล้วยิ่งจะเป็นสิ่งที่น่ากลัวมากมายอีกนะ ก็เพราะเราแม้จะเคยเป็นมาแล้วแต่ไม่สามารถที่จะมองเห็นได้จำก็จำไม่ได้สิ่งที่เคยเป็นมาแล้วความจำมนั้นมันหมดไปเสียโดยความจำไม่มีความหลงลูมนั่นแหละเป็นกำแพงกัน้นใัรยที่เราเคยเป็นมาไม่ให้เราเห็นแล้วก็เป็นเครื่องเสริมอยู่ในตัวให้เกิดความกำหมัด เหมือนนังว่าพบธาตุนี้อัตภาพเดียวเพียงที่เห็นอยู่รู้อยู่นี้เท่าน,นั้นนี่นี่ก็เป็นกำแพงอันหนึ่งที่กั้นาให้เราสามารถมองเห็นภัยในสิ่งที่เป็นภัยสาหรับตัวที่เคยตะแสดงไว้แล้วก็ทําให้เกิดความปรมะหมักนอนใจเห็นภาว่าตายหน้าสูงไปกะอะไรเงี้ยก็มีจมํานวนมากเพราะนไม่เห็นก็สุดวิสัยที่จะว่ามันมี ต่อย่างน้อยเราควรเชื่อผู้รู้ผู้ชนะบางที่เราทั้งหลายปฏิบัติตนอย่างนี้ก็ืชว่าเป็นผู้เชื่อเชื่อผู้รู้ผู้ชนะนักปราชญ์ทั้งหลายท่านมองเห็นไม่มีตาอันยืดยาวมีตาอันแหลมคมได้แก่ขยานสุภพุทธเจ้าเป็นต้นทีทรงพระนามว่าโลกวิถูรู้แจ้งเห็นจริงโลกรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง รู้ถจนดอกพบเกินชาติของตัดเกิดที่มนี่ายที่หนึ่งนั่นเป็นมานากน้อยเท่าไหร่ถึงเราจะไม่รู้หรือจำไม่ได้ก็ตาดและะมวลมาสู่ ความปัจจุบันที่เป็นอยู่เวลานี้ว่าผู้นี้แหละที่เคยเป็นนักโทษมาแต่ก่อนไว้อย่างนั้นเลยมันจะไปเจ้าฉกเจ้าลักเจ้าปล้นเจ้าโสรมวัตถุทินงค้องเนนองินความแล้วไปเจ้าฆ่าปลูกฆ่าคนที่ไหนมาก็ตามเถอะมันนับไม่ได้เพราะโจนหัวโจมมันลูนามมาตั้งแต่วันเกิดวันรุ่งหยาดเย็นสาภาวะทำแต่งานอย่างนี้มาทั้งนั้น นันจะจําได้ยงไงแม้แต่เจ้าของมันเองมันยังจำไม่ได้ที่มันเคยทำเหม,มืนั้นแต่เมื่อจับตัวได้แล้วก็ให้ทราบว่าตัวนี้แหละคือตัวหัวโจกไปเชื่อทาสิงทั้งหลายเหล่านั้นจับเอาตัวนี้แหละไปคุกไปตลรางไม่ต้องไปจับเอาเรื่องเอาลาที่มันไปทําหล่านั้นนี้เราก็ไม่ต้องไปจับเอานู่นแหละผี่เกินมากผี่พบกี่ชาติที่มันเป็นเรื่องผ่านมาแล้วแต่มาจับเอาตัวปัจจุบัน ซึ่งเป็นตัวนักก่อโทษก่อกรรมดูพาในจิตใจนี้ฝึกทรมานกันอยู่ที่ตรงนี้พยายามแก้ไขตัวเป็นพิษเป็นภัยที่คอยแสดงออกอยู่ทุกเยลั่มเยล่าณภายนะในใจของเรานี้ด้วยสติปัญญาของเรานคนคิดเห็นสิ่งที่เป็นทุกข์ที่เคยมานจนผ้าหนึ่งขันก็อาจกระมวลมาในธาตุขันของเรานี้ เวลานี้มีทุกมากน้อยเพียงไรตั้งแต่วันเกิดจนกระทัถึงบัดนี้ธาตุขันอันนี้แสดงความทุก์มามากน้อยเพียงไรก็เต็มธาต์เต็มขันเต็มตัวตล,ลอดมาไม่มากยิ่งกว่านี้ไม่น้อยยิ่งกว่านี้แต่เต็มตัวจึงไม่น่าสงสัยในเรื่องทุกข์ที่จะเป็นไปข้างหน้าจะเป็นยังไงบ้างก็เป็นทํานองที่เป็นอย่างนี้เอง ที่เป็นมาแล้วก็เป็นทางน้องที่เป็นอย่างนี้เป็นอย่างน้อยมากกว่านั้นก็คือเป็นสัตว์ตันต้อยสัตว์ภาพ่างนี้อาจจะมีมากกว่าที่เป็นอยู่เวลานี้แต่ยังไงก็ให้ระมวลมาว่าคือเรื่องกองทุกคุณเป็นสาเหตุมาจากความตกใจเจิดตายนี่แหล,ละเป็นสําคัญแ่นก็คือเรื่องของที่เลดอาสาระนี่ เป็นสิ่งที่พาให้ไปเกิดไปตายอ,อยู่ในที่ต่างๆมาพบชาตต่างๆประมวลมาในจิตดวงเดียวพยายามแก้ไขอยู่ที่ตรงนี้สติพยายามฝุกฝนอบรมให้มีพยายามตั้งสติให้ใกล้ชิดกับตัวคืออยู่กับตัวนั่นแหละดีปัญญาใช้ความคิดที่แก่มา โดยเชื่อกองทุกจากภาตจากขัน์อันนี้เป็นเครื่องพิสูจน์พิจารณาและเป็นหินับปัญญาอยู่ในตัวจิตใจจะมมีความโปร่งใสโดยอาศัยภาตขันธ์ซึ่งถือว่าเป็นกองทุกนี้มาเป็นปุ๋ยเครื่องหล่อเลี้ยงจิตใจด้วยการพิจนนารณาดยทางปัญญาพระพุทธเจ้าในสาวกทั้งหลายท่านอาศัยธาตุขันธ์เนี่ย เป็นตุยหรือเป็นหินหละก็จจิปัญญาให้คนกล่าเมื่อพิจารณาสิ่งแบบนี้รู้รอกขอดูแล้วความทุกข์ทุกข์ก็ไม่ต้องบอกเพราะมันติดสิ่งแบบนี้เองไม่ใช่ติดอย่างอื่นใดอันนี้เป็นหลักใหญ่ภายในร่างกายของเราพอติดขันห้านี่ยติดขันอ้าติดใจกรืของมันย้งไปติดอย่าง,งอืน่นรู้อย่างอื่น,นรู้ขันห้า แล้วมันก็ไม่พ้นที่ดะรู้ต้นเหตุหรือล,ล่า,งาเงาข้ามูลของมันไม่ได้ได้เดือดใจดูรงไหนท่านดูให้ชัดด้วยปัญญาด้วยความจดจ่อมันก็เห็นความจริงจากสิ่งนั้นนั้นบรรดาอาการท่างหลายที่มีอยู่ในร่างกายของเรานี้ถ้าดูด้วยความคิดเถินดูสักแต่ว่าดูมันก็ไม่สืบเกิดปัญญานอกจากจะเกิดความลำคานแบบนั้น กพราะนั่นเป็นเรื่องของโลกดูแบบโลกดูแบบธรรมถูกติดดูแบบธรรมดูด้วยความจดจอ่อดูด้วยทัศน์ด้วยปัญญาคุ้าต่างๆต้องเกิดขึ้นจากการดูในลักษณะพระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายท่านเกิดความฉลาดแหลมคมและฉลาดปัดทิ้งสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ได้ด้วยการดูแบบที่ว่านี้จิดกับอัต ธาตุกับขันนี่มันเข้ากันดีตามหลักธรมธรมชาติของมันซึ่งมีกิเลสเป็นผู้ร้อยัะเอาไว้เพราะฉะนั้นจึงมีความจําเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องพิจารณาสิ่งเหล่าน,นี้คือธาตุขันของเรารู้มันทุกระยะทุกขณะพิจารณาทึงความตั้งขึ้นมาเป็นรูปเป็นกาเป็นหนิงเป็นยะเป็นชายและกําหนดพิจารณาทึงความส่วนความสลายลงไปถึงธาตุขันนี้เีย ความเกิดขึ้นความดับไปหรือความตายความสลายลงไปจนมีความทำนิทำานาเราไม่นับเที่ยวแต่เราถือเอาความทำนิทำานาความคล่องแคล่วของอจิตใจดนสิ่งเสล่นี้ตามหลักความจริงอย่างจริงใจมีเป็นผลเกิดขึ้นจากการที่นาดูแท้ ถ้าดูเชิงผิวเผินดูสักก็ว่าดูดูแบบโลกโลกดูแบบส่วนแบบจำไปแบบอะไรคงคงโครงการ,รอะไรอย่างนั้นไม่เกิดประโยชน์ท่องเป็นแบบโลกไปเสียถ้าแบบทำแล้วก็ต้องดูให้เห็นตามความจริงของสิ่ง,งที่จริงและมีอยู่ภายในตัวของเรายังไม่แจกก็กํกาหนดให้มันแตกได้บาลกาหนดให้แตกลงไปสร้างขึ้นมา ของเรื่องความจริงมันเป็นอย่างนั้นมันีสร้างขึ้นมาก็้แตกไปนี้ก็สมันขึ้นเป็นรูปเป็นทายแล้วสลายตัวลงไปเป็นนิ่เป็นน้ำเป็นลมเป็นไฟนี่เป็นหลักธรรมชาติของของสิ่งอย่างนี้เป็นอย่างนี้เพราะจิตเป็นเจ้าตัวการเนื่องจากความมึนงงของตัวเองพำให้เป็นเช่นนั้นจึงต้องไม่อบรมจิตใจให้มีความเฉลียวฉลาดด้วยสติปัญญาทันกับเหตุการณ์ คิดถึงเวลากล้าหาญกล้าหาญเช่นเดียวกับความคิดขาดกลาาัวนั่นแหละไม่ผิดอะไรกันนะครับกลัวกูรู้มากที่สุดสิ่งที่ตัดโลกกลัวก็คือเรื่องความตายไม่มีตัดตัวใดจะมีความกล้าหาญต่อสิ่งนี้เลยตัวโลกดินแดนมีความมีความตายเป็นสําคัญที่ยังกิตของตัดโลกให้กระทบกระทวนที่ชอกช้ำย่างหนักได้แกกความกลัวตาย เมื่อไดที there, ่จานณาเรื่องความตายนี้ให้เห็นชัดเจนตามความจริงแล้วก็ไม่มีอะไรที่จะกล้าหายยิ่งกว่าใจที่รู้เรื่องความตายโดยความกล้าหาญขึ้นมาเพราะการหลงเรื่องความตายทําให้เกิดความตัวการรู้เรื่องความตายทําให้เกิดความกล้าหาญขึ้นมาในลักษณะเช่นเดียวกันนี่มันเป็นคู่คู่แข่งกัน ความกลัวกับความกล้าเป็นคู่แข่งกันในเวลาเดินทางคือการปฏิบัติคือกําลังปฏิบัติอยู่แต่เมื่อได้ผ่านพ้นจากความแข่งกันทั้งสองนี้แล้วความกลัวก็ไม่มีความกล้าก็ไม,ม่มีืูพ้นไปแล้วก็ไมชาตจะมากล้าหาอะไรอีกจะมากลัวหาอะไรอีกความกลัวจงหมดความกทบกระพูนความกระเพื่อมของใจกงไม่ม ความกลัวก็เป็นความกระเพื่อมเป็นความขย่าจิตใจความกล้าก็เป็นความกระเพื่อมความขย่าจิตใจไปชนิดหนึ่งความไม่มีกล้าไม่นความไม่กล้าไม่กลัวเพราะความรอบคอบโดยเชิงบุนแล้วนั้นไม่มีสิ่งใดมากระทบกระเทือนไม่ไม่มีความกระเพื่อมจิตจะต่อจิตใจเลยมีเป็นสภาพที่ปกติดูจริงมันลวนมีคิดกันหน่ ในภูมินี้ก็เกิดขึ้นมาจากการพิจารณาความกลัวก่อนจนเกิดความกล้าหาญขึ้นเมื่อแก้ความกลัวได้ก็เกิดความกล้าขึ้นมาถัดไปจากนั้นก็แก้ได้ทั้งสองความกลัวก็แก้ได้ความกล้าก็หายไปเพราะเป็นสิ่งนี้ต้องชำระด้วยกันทั้งสองนี่เป็นสิ่งที่จะปล่อยวางด้วยกันทั้งสองอย่างเช่นเดียวกับคําว่าบาปและบุญบุญต้องว่าต้องอาศัยไปตลอด สายทางที่เดินอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้แต่เมื่อได้พ้นแล้วคําว่าบุญและบาปก็ปล่อยไปได้ก็ปล่อยไปเช่นเดียวกันดังที่ท่านสอนไว้ในธรรมว่ากุญญาปาปะปหินะบุคคลได้แก่พระอรหันต์ท่านผู้มีบุญและบาปบรละณเสียแล้วนะคาว่าบุญก็เหมือนกับสายทางเดินของเราเราต้องการจะถึงจุดใดทางมีความจําเป็นต่อการ เดินของเราจนถึงจุดนั้นเมื่อถึงจุดนั้นแล้วทางก็หมดความหมายหรือหมดความจําเป็นไปคำว่าบุญน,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 นี่ก็ส่นนงถึงเราจนกระทั่งถึงมิมุตบุญกุศลที่เราสร้างมาทั้งหมดนี้เครื่องสนับสนุนเราจนกระทั่งถึงมิมุตคือความหลุดพ้นเมืม่อหลูดพ้นนี้คาว่าบุญระบาปซึ่งเป็นส่วนสมมุติด้วยกันทั้งสองเงื่อนก็ผ่านไป ใช่ติท่านจะสลัดปัดทิ้งบุญไม่ชอบบุญอย่างนั้นนี่เป็นความรังเกียจในบุญเป็นความขายะแขยงในบุญเห็นเห็นว่าบ,บุญนี้ทึ้งแต่ความเห็นว่ามีคุณค่าแล้วบัดนี้กลายเป็นศัตรูขึ้นมาแล้วสลัดถัดปัดทิ้งเสียอย่างนี้ไม่ใช่เมื่อพอแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกับเรารับทานอาหารเนี่ยรับทานไปรับทานไปเมื่ออิ่มแล้วมันก็ปล่อยกันเองเช่นเดียวกันไม่ใช่จะได้เบื่ออาหารกลังเกียดอาหาร,รโกรธไป เกลือทหารอย่างนั้นไม่ใช่เป็นความอิ่มพอในธาตุขันแล้วมันก็ปลอดกันแต่เองโดยหลักธรรมชาติทั้งหมดคําว่าละบุญก็เป็นอย่างนั้นคนบาปคือความตั้มองในตั้งใจตั้งใจตะัต้งใจถอนต้นเหตุทั้งหมนคืออะไรมันทําให้เกิดเป็นบาปขึ้นมาเป็นความตั้หมองขึ้นมามีอะไรเป็นสาเหตุแก้สาเหตุหม่นแก้สาเหตุลงไปแล้วความตั้หมองซึ่ง้เป็นผลมันก็ดับไป การแก้เหตุเกิดสาเหตุแห่งความชั่วทั้งหลายให้ความสมองสิ้นไปนั่นก็คือกเป็นการสร้างกุศลไยในตัวคือความฉลาดขึ้นมาถันมีความฉลาดมันก็แก้สิ่งเหล่านี้ไม่ได้แืค่ความฉลาดพอตัวนล้ก็แก้สิ่งนี้ดได้สิ่งนี้ได้เมื่อแก้ได้หมดโดยสิ้งเถีงแล้วความความฉลาดก็หมดความหมายไปเองคือมันผ่านมันไปโดยหลักธรรมชาติเหมือนหลังคำที่ว่าสตติปัญญาอย่างนี้เป็นต้นเป็นเครื่องมือทํางานแก้กิเลสทุกประเภทจ พ้นประจักษ์สติปัญญานี้ไม่ได้เลยเป็นเครื่องมือปทัาคันมากในการแก้ที่เล็ดทุกประเภทแต่เมื่อเวลาแก้ที่เล็ดซะจนหมดไม่มีอะไรเหลือภายในจ,จิตใจนะ้าสติปัญญาซึ่งเป็นเครื่องมือก็ผ่านไปเองเหมือนเราเราปล่อยมือปล่อยเครื่องมือกันเองเพราะทำงานเสร็จแล้วเครื่องมือก็ต้องปล่อยนะสติปัญญาเป็นเครื่องมือไม่ใช่เป็นผลที่เราจะถึุงรับไม่ตลอดไป เป็นเครื่องมือฟัทงท่านพูดใช้เป็นไรสมาธิสัมมาสงังกัปโตเป็นต้นเป็นมัดฟังหลังมัมัดแปลว่าอะไรแปลว,ว่าทางเดินหรือเครื่องมือทํางานก็แก่กิเลสทางเดินของจิตนี่เป็นทางเดินอันราบพื้นดีงามปลอดภัยเป็นมัชขีมาเป็นศูนย์กลางแห่งความถูกต้องดีงามทุกสว่วน ถูกต้องในการแก้ที่เดชปัญหาอวกาทุกประเทศไม่มีเครื่องมือใดจะเหมาะสมหรือเหมาะที่สุดยิ่งกว่าเครื่องมือคือนัแปดนี้เนี่ยและเป็นทางตรงแนวต่อวาผลทางก็คือทางสายนี้ทั้งย่องมัชชิม,มาเนี่ยแฉะนั้นเมื่อ ถึงจุดหมายปลายทางแล้วคำว่ามัชฌิมาซึ่งเป็นห้นทางนี้ก็หมดความหมายเองถ้าถึงที่แล้วใครจะไปกรอบโผยหรือแบบถามล้นทางไปแบบอะไรก็เป็นไปตามความริดเนี่ยที่ท่านว่าคุณหน้าปลาปะาไปหน้าบุคคลคุณบุญหน้าบาปันละเสียแล้วนะละแบบนี้เองไม่ใช่ละแบบตัางใจฉลาดปัดทิ้งเป็นสิ่งที่น่า เพราะเป็นสิ่งที่น่ากลัวนะว่าหวาดเสียวน่าเกลียดอะไรอย่างนี้ไม่ใช่อย่างนั้นเขาจะได้กลัวพ้นทางเขาจะเบีเียดพ้นทางทางไปที่เดินไปแต่เมื่อไปถึงที่แล้วมันก็ผ่านกันไปเองทุ้หมดความหมายกันไปอ,อย่างนั้นต่าหากยังมีิดก็เดินสุดทางอยู่ถ้าว่าจะอยู่ถ้าว่าอยู่ ด้วยความมือสุดใจนะถ้าว่าอยู่ก็อยู่ด้วยความมือสุดใจไปด้วยความมือสุดใจดูด้วยความมือสุดไปด้วยความมือสุดทุกอาการไม่ไม่ไม่ละความบริสุทธิ์ทุกที่บริสุทธิ์ลเป็นทุนีคือจิตที่ที่ผ่านพ้นจากภัยตั้งหลายแล้ว หมดด้วยใหญ่ท่านทิสิ์ท่านพิสุทธ์อย่างนี้ถากขันก็เหมือนกับเราเราท่านผานนี่แหละมีการเก็บการปวดเกิดไข,ข้ได้ป่วยเป็นธรรมดาปวดหัวตัวร้อนไม่ผิดกันอะไรแหละก็ถากขันมันเหมือนกันมันก็ต้องเป็นกองทุกข์เหมือนกันนั่นแหละเป็นแต่เพียงว่าจิตที่แยกปลอ,อกได้ โดยที่เิงแล้วนั้นไม่มีการกระทบกระเทือนถึงจิตเนื้ออาการของธาตุขันจะเป็นมากน้อยเกี่ยงไรก็ทราบตามอาการของมันที่แสดงตัวโดวยทางปัญญาที่เคยทราบไว้แล้วแม้ปัจจุบันที่ปรากฏขึ้นมาให้เป็นความทุกข์เฉพาะหน้าก็ไม่หลงเพราะปัญญาไม่พาให้หลงนอกจากความโง่ตอนนั้นเท้ายคนหลงนี้ปัญญาเมื่อได้รั้งกะลุกปูพวงก็ปปงหมดแล้วก็ไม่ไม่มีอะไรที่จะมาหลอกปัญญาได้อีก ก็เห็นชัดตามไปจริงอยู่แล้วโดวยหลักธรรมาชาติขาดตัวแล้วเนี่ยไม่มีอะไรกาเนิดเพราะฉะนั้นเรื่องาดขันจะแสดงตามอาการข,ของมันในลนในักษณะใดก็ทาากราบตามลักษณะนั้นนั้นจนกระทั่งถึงวาระสุดท้ายของของขันที่มันผนไม่ไหวม,ว,ไวมันสลายตัวลงไปก็ทราบมันสลายตัวลงไปขึ้นไ้ตัวที่บริสุทธิ์ก็มาได้สลายไปตามธาตุตามขันขึ้นเป็นตัวสมมุติผู้เป็นยิมมุด ก็เป็นประจําสมมุดผู้เป็นสมมุิก็เป็นประจํามสมมุิของเขาเนี่ยทางอันก็ทิงอย่างนี่มีแบบตมวนเรื่องความเกิดความตายทั้งหลายมามากมาน้อยจําได้มาได้ประจําถ้ามวนลงมาในธาตุขันธ์ของเราของทุกทั้งมวลที่เคยเป็นมากี่ภพก,กี่ชาติจ<ม>ะตมวนลงมาในกายในจิตของเราที่กําลังปรากฏอยู่เวลานี้และแก้ไขความนมที่จุดนี้ จนให้รู้ตามเป็นจริงของมันทุกแง่ทุกมุมทุกตัดทุกส่วนทั้งธาตุทั้งขันทั้งจ,จิตใจโดยเฉพาะจนกระทั่งไม่จนกระทั่งไม่มีอ,อะไรเหลือจนสิ่งที่ลี้รับอยู่ภายในจิตใจให้ทูกเห็นอีกเลยก็เชื่อเป็นผู้รู้แจ้งแจงตลอดในสัจธรรมทั้งหลายรู้เป็นโลก,กวิถูรู้แจ้งโลกภายในขันท้องตกโลกคือขันรู้แจ้งโลกคือขันอันนี้แล้วก็หมดปัญหา ปัญหาเรื่องความทุกข์ความลำบากที่จะเคยเป็นมาจูกกับจีกันก็มาลุติก,กันลงที่จุดนี้ประเด็นที่จะเป็นต่อไปข้างหน้าสั่งพบสัางชาิเกี่วจัดจองอาไปฮะเกิดแก่เจ็บตายในสถานทีน่น,นั้นพบนั้นพบนี่ก็มหมดนนปัญหาลงในปัจจุบันนักิจที่เบิสุดและด้วยสติปัญญาเป็นเครื่องชัะเนี่เริ่มก็ยุติเกตรงน,นี้และการแสดงก็ยุติเกินตรงน,นี้เอาลักเจีัยวมาถึง <c oughs> น,นี้เราเป็นทางไป รู yup. yeah. Yeah. ้าเิมเาแก่ไปยังไงแล้วก็รู้ลังห้ยไปขนาดไหนก็รู้ฮะเอ๊ตัวนี้ตัวนี้เป็นไรลักหรือลมันจะเื่อมไปได้อ๋อมันมันมีสิ่งที่เป็นไารักอยู่ในมันนั้นเราพอจะพูดได้ว่ามันเป็นไารกได้ ิ่งที่แกทกสิ่งนั้นคือสมุดที่เล็กแม้นนิดนึงก็เป็นสมมุินั่นแหละคือใจรักลลที่กินก็เจเริญขึ้นนิดเดีลงเนี่ยตามอาการทั้งจิตทั้งสายดีสายชัว่วมันมีอยู่ภายในจิตท่านวาคิดเจริญขึ้นเจริญขึ้นหนี่ก็ไม้ทถึงว่าคิดมันค่อยอาการทั้งจิตค่อยดีขึ้นนะมันแสดงความสหว่างกระจางแจ้งมานี่เห็นชัดโดยลําดับดับลุกผ่องใส่ไปดูลำดับดับนี่นี่เป็นอาการทั้งจิตทั้งนั้นแต่เราต้องเดินตามนี้ไม่เดินแามนี้ไม่ได้เพราะทางนี้ เราจ้องพยายามมันจระเยึ้นตเรื่อยๆพอมันจะไปถึงจิตมันจะต้องไปแบบนี้ไปแบบอื่นไม่ได้เนี่ยอันนี้ต้องบอกว่าจิตเวลานี้จิตเจริญเวลานี้จิตเสื่อมถ้าจิตจริงๆถึงจะไม่เจริญไม่เสื่อมก็ตามแต่ว่าเราจะสามารถเอานั้นเอาไม่ได้เนี่ยอันนี้มันอันนี้อยู่รอบตัวของจิตจึงนต้องแก้ไขตรงนี้เข้าไปมันเรียกว่าจิตมีแระเพราะจิตมันไม่ตาให้นี่เข้าใจ มันหมดตอนนี้แล right mm ้วอาการก็เป็นอาการที่บมันดีมันชั่วมัึงมันหมดทั้งหมดตัวอาการที่ส่วนเข้าไปดีไปชั่วแล้วที่พูดไปกินนี้แบบปลาปักเป็นเงยบุกคฎคุณยะปลาปากเนีงยบุกคฎบุญฝ่ายดีปาปักเทวาบัฝ่ายเจ้าหมองที่ทำให้เกิดความทุกข์เพราะมันผ่านนี้แล้วซึ่งเป็นอาการที่จะให้เกิดก็ให้เจริญให้ส่วนมันสองอันนี้มันเป็นคู่แข่งกัน บาปกบุญเป็นคู่แข่งเพราะทั้งสองยืนข้าต่กพันธะเขี้ยนี่มันก็หมดคําที่ว่าจะริ้ไม่เสื่อมหมดเลยเพราะไมนมีสมมุกเข้าไปแทรกเลยนั่นคุ้ไม่ได้เลยอาจจะเจรินไม่เสื่อมเพราะมันไม่จเจริญไม่เสื่อมนีม่นเข้าตัวพอแล้วเีื่อพอถึงท่านมาชัชฌิมาในหลักธรรมชาติท่านพูดถึงหนึ่งเป็นสายผลแล้วก็เที่แบบเหลักมัชฌิมา,มมา,มา,าลผลามมาในหลักธรรมชาติเมื่อผลของมัชฌิมาในหลักธรรมชาติ ายมากนี่เดินเข้าไปเดินเข้าไปก็เป็นมัจจิมาคือนยงการตรงแน่ต่อจุดหมายอันนี้พอถึงจุดหมายนี้แล้วอันนี้ก็เป็นมัจจิมาในหลักธรรมชาติคือม,ม,มอัจจิมาในสายของตยหลักธรรมชาติของตัที่วัดคือมันเสรินไปนั่นนี้จะเดินไปนี่หมอกที่จะพูดถึงเรี่ยวว่าอาการนี้กอาการรีกจิตอาการนรี้กธรรมคือจิตที่หา ไม่มีเวลานาทีอะไรเขาจะเกี่ยวข้องเลยถ้ามีการสถานที่ก็จะเกี่ยวข้องกูตรงนั้งหนักเงียนั่งดีเวลากลางวันที่เดินดีกว่านั่งอ้ภงงอภระางเป็นไงฉันจะหันแล้วไม่ได้นั่งมันจะดีมากเกินไป <laughs> ต้องพามันเดินนั่งมันง่วงว่าไงต้องเดินข้างหน้ ตอนคืนดึกสงัดมน,นั่งดูดึกจิตมันแน่วถ้าแสบมันพักมันแน่วถ้าหท่าดาจิพนาทางด้านปัญญานี่มันก็หมุนมันละเอียดแล้วมากพุทธิมนุษย์ราบมันซึ้งไปทุกแง่ทุกมุมของปัญญาท,ท่าขันมันมันก็นนเบาตอนนั้นทาแขันม่ช่วย